อยู่กับ AIS ดีที่สุด GREENOMICS เศรษฐกิจสีเขียววันนี้นะคะ เรามี 5 ไอเดียที่น่าสนใจกับการฉลองเทศกาลปีใหม่แบบรักโลก จะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ เข้าสู่ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันทั้งทีนะคะ เรื่องของการเฉลิมฉลองก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดาค่ะ วันนี้เศรษฐกิจสีเขียวได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณชาคริต ดิเรกวัฒนชัย รองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสารองค์กร บริษัท BEC World จำกัดมหาชน ที่มาแชร์ 5 ไอเดียสำหรับการฉลองปีใหม่ ให้มีความสุข สนุกสนาน และดีต่อโลกของเรา ด้วยวิธีง่ายๆ และทำได้ทันทีในทุกๆเทศกาลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อของขวัญ การซื้ออาหาร การเดินทาง การลดขยะ และการลดอุบัติเหตุค่ะ
ทุกเทศกาลเนี่ยมันจะเกิดอยู่ 5 อย่าง มีของขวัญ แล้วก็อาหาร แล้วก็เดินทาง แล้วสร้างขยะ และในที่สุดสุดท้ายก็คือเกิดอุบัติเหตุ ในเรื่องแรกของการเลือกของขวัญนี่ผมว่าถ้าเราต้องให้ของขวัญคนที่เรารู้ใจว่าซื้ออะไรให้แล้วเขาชอบ เราก็ซื้อไป แต่มันจะมีบางกลุ่มบางคนที่เราอยากจะซื้อของให้เขาอะแต่เราก็ไม่รู้ไม่ได้สนิทจนเขารู้อะไร เราก็เลือกซื้อของที่มันเป็นประโยชน์ที่ใช้ได้ที่มันผลิตจากบริษัทสินค้ารีไซเคิลเป็นสินค้าที่สามารถที่จะใช้แล้วสามารถย่อยสลายได้ง่าย พิจารณาอย่างนี้ก็น่าจะลดขยะได้ด้วย เรื่องที่ 2 คือเรื่องอาหารช่วงเทศกาลนี้คนฉลองกันเยอะมาก สั่งแต่พอดี กินแต่พอดี สั่งมาแล้ว กินให้หมด กินไม่หมดก็เก็บไว้วันรุ่งขึ้นมากิน ไม่อยากให้ทิ้งขว้าง เพราะว่าขยะอาหารเนี่ยสร้างปัญหาเยอะมาก เราแย่งอาหารคนอื่นมากินหลายๆคนไม่มีกินนะครับ แล้วเราก็กินไม่หมดอีก สร้างมลพิษให้กับพอมันเอาไปฝังกลบมันก็สร้างมลพิษอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยกินอาหารแต่พอดี เรื่องที่ 3 คือเดินทางเที่ยวก็ไปกับเพื่อนได้ก็ไปเป็นกลุ่ม ลดการใช้รถส่วนตัว ใช้รถสาธารณะแทน การที่เราไม่เอารถออกมาข้างนอก ไม่ใช่แค่ประหยัดน้ำมันอย่างเดียว เราไม่ทำให้เกิดมลภาวะข้างนอก ไม่ทำให้เกิดรถติดอะไรอย่างนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพิจารณาวิธีการท่องเที่ยวที่ดีด้วย อีกอย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่ท่องเที่ยวคือสร้างขยะ อันนี้ผมก็เรียนรู้มาจากทางกรมอุทยานว่าไปเที่ยวยังไงก็ได้ สร้างขยะยังไงก็ได้ เอากลับมาด้วย แล้วเอากลับมาแยกอย่างถูกวิธี อย่าไปเที่ยวแล้วเอาขยะไปทิ้งนะครับ สุดท้ายอุบัติเหตุที่ผมว่าจะต้องระวัง เพราะว่าการป้องกันอุบัติเหตุเนี่ยการไม่ดื่มสุราแล้วขับรถเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะการที่เกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งเนี่ยมันทำลายชีวิตคนทำลายทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศด้วย ช่วยกันลดอุบัติเหตุก็จะช่วยกันเหมือนกับการสร้างประเทศทางอ้อมอย่างหนึ่งกันครับ
นี่ก็เป็นไอเดียฉลองปีใหม่แบบรักโลกที่ทำได้แบบง่ายๆนะคะ เพียงแค่เราใส่ใจสักนิด ก็จะรู้ว่าอะไรบ้างที่เราสามารถทำเพื่อโลกที่ดีขึ้นได้ และถ้าคุณผู้ชมมีไอเดียที่ทำได้ง่ายๆ หรือตั้งเป้าหมายอยากจะทำอะไรเพื่อโลกบ้างในปีใหม่นี้ ก็แชร์มาบอกต่อกันได้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นไอเดียที่สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำได้ทุกวันด้วยไม่ต้องรอเทศกาลค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ GREENOMICS เศรษฐกิจสีเขียวสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ